แม่น้อยสบายดีกล้องแม่น้อย
สบายดีกล้องนะสบายดีพี่น้องสุขุสุคน
แม่น้อยสิซอยหมกม่วงไปเฮือนไปหาแม่เฒ่าจีดเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
เขามีคาเฟ่นำคาเฟ่กับปุ๊กปุ๊กเนาะ
ปุ๊กปุ๊กเข้มเข้มเพิ่นว่าเพิ่นอยากบ้านเนี่ย เลยซื้อคนละถุงมาสู่กินพี่น้อง
แม่
เดี๋ยวเขาเฮ็ดอันนี้แล้วเขาก็
สม
เฮ็ด
สมหมกม่วง
สมหมกม่วง
สบายดีจ้าป้าลุง
เออมือกล้องต้องสบายดีแหละ
น้องทองกลับมาเป็นมือกล้องให้แม่น้อยเด้อจ้า
เออ ได้นั่น
แม่น้อยสิพานหมักม่วงไปกินเฮือนสาวอ้น
เอาเพนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันยังแถวเซโนนี่มีแต่ห่านและนี่ห่านเดียวแหละเข้มข้นที่สุดเลย เพิ่นว่าเอามาโลดเข้มๆนะ จนหัวใจสั่นจนมือสั่นได้วานเนี่ยแม่น มือก็จนสั่นเนาะทองเนาะ
โดย
เนาะวานนี่เนาะ เบิ่งกว่าความมันเข้มฮะ พ่อบ่แจ่วเฮาทอง
พ่อ
น้องทองเห็ดได้นี่พี่น้อง เบิ่งขอซิมก่อนเด้อ เบิ่งเด้อ
ขาดข้าวคั่วข้าวคั่วนะไปเอาเฮือนสาวอ้นแม่น้อยเนาะ
น้องนัท เพิ่มเครื่องไปอีกนะลูก ไป นัดกับผมผุๆอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
ไปเลยพี่น้องมาเดียว เราสิกินน้ำบ่แม่จี
เอาไปสู่กันกินหลายคนมันจัง ใส่กินสมมันนี่ ไปลูกออกไป ไป นับเขาได้นะ
โถ สนุก
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กิน
อะโวคาโดพี่น้อง
<laughs> มักขนาดเนาะสนุกเนาะ
มากินเมื่อก็คือไม่ได้กินละ
ฮะสิเมื่อเหรอวะ โอเค เอ๊ะแบบเขาบอกว่าหัวใจแก้วเต้นตุบตับตุบตับรถกิน
ขอบใจเด้อให้โชคให้มานี่เฮงๆอีกเด้อวันนี้เด้อ
เอามาเข่ามาดีกว่าเนาะ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้
ท้องเอาหัวมาท้องมาใส่
3 โต 4 โตเด้อวันนี้เด้อ
บ่สิเย็น
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
บ่เอาโลด
เดี๋ยวขอชิม
แทนซิมเนาะ
มักม่วงมาสู่กินซื้อกาแฟนมมาให้พี่น้อง
หัวใจเขาจะเต้น
กระโตกใหญ่น้องทอง
เอามาตกใหญ่มาไป เข้ามาเข้ามา มาแทนมา
นั่งไม่ทางนะสิกระเด้ง
มีข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวบ่มี
ข้าวคั่ว
ทาน
สบายดีเครือเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องมาหลายคนกิน
มามากินส้มกัน
แตก
ดูดก้อนนั่น หัวใจสิสั่น
กินก่อน
โอ้อันผัวเพิ่นมาเพิ่นก็ทาลิปสติกสีแดงได้
งามบ่
มานำเลย สามีเพิ่นมานำแล้ว
น้องนายไปหลีกับน้องเมฆก่อนเด้อ
มันเพเนี่ย
ฮะเหมือนไปเนี่ย
ลำไยนี่ไหน ลำไยไหทองคำพี่น้องมาแล้วพี่
ลำไยไหทองคำเผ็ดบ่
นัดบ่กินบ้า
แซ่บเนาะ หายง่วง แดดเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่หายง่วงอยู่วะ ยังบ่หายอยู่วะ เราละหายแต่เช้าของเขา
วินแล้วก็กินกาแฟแล้วก็มันกินใส่เนาะ วินหัวใด
ส้มเสร็จยังไง
เมื่อคืน
ผมบอกเอามา
ฝันแบบเขา
เป็นหมุก
มีคนเอาเลขให้หกโตบ่จื้อ
เอาแล้วเลขยัง
คือเอาเออนางว่ะ
ลืมซะบ่
ผู้ชาย
เสียดายเลยเนาะ
คือบ่ออกอยู่เลย
เสียดาย
อย่าเรียกไปเอาที่โรงเรียนนะพี่น้อง เอาที่โรงเรียนในครูคณิตศาสตร์
จิ้มละแผ่น
โอ้เป็นจิ้มเลยเด้
เข้มข้นขนาดเนาะ
ปกอ่ะ
แห้งขนาด เอาไม่นุก
ยังไปนอน3 มื้ออยู่อันนี้เขาเข้าไป
เออมือสั่นแล้วแหละนะเอากินเค็มๆไปจีดว่ามาหลบเป็นว่านะ เป็นหมักเป็นว่า <laughs> ฉีดน้ำลายจริง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปุกปุก
ๆเฮ็ดหยังกิน
แกงมาม่า
กูห้องเลยเด้อ ซื้อเอาบ่หน่อยฮะ
ไปหา
คนไปหาอยู่หลงบักอะไร
ลายได้บ่ห้องไปนำ
ที่เราก็ได้บักหลายโอ้พันหูใจอยากไปนำ
เก่งไม่ใช่กิโล
บ่มีอะไรหรอกไป
ใช่ไหม
นั่งบักอะไรมาหามือยังได้
สิหามือก่อนไปหาอีกมันออกอีกก่อนเนาะ ให้มันออกอีกก่อน
บ่ให้หาเรื่อง
บ่ เข้า
หาในหมดเลย
หาเอาแอบได้เดียว
เลยไปหาทำ
บ่ทุกคนท่านได้เอากับมีไปเอายังได้เห็นมา
พอว่าอยู่เทิงก็ยังลายอยู่เฮาบ่ได้พาเจ้าขึ้นไป ถ้าพาไม่น้อยมากก็ฮอดนี่แหละมันว่า
ฮ้อนแต่นั้นเราก็เมื่อยก่อน เมื่อยย่างก่อนลุยห้วยลุยหนังหลายเนาะ
ห่วยฮะ
ตกห้วยเฮาละบึบ
พอได้แกงอยู่มัน
ไปข้ามนึงเลย
ฮ้อน ห้องเพิ่นเด้ออยากเด้อ สดน้ำฮ้อน
แล้วลงไปเก็บเอาจะแง่ของข้า
ๆอึดตั้งผักกะแยง
โอ้ยเก็บถูกเก็บแบบนี้
นี่นะในข้างหัวอุ่นก็มีพอได้ใส่นะ
เขาก็เก็บมาอยู่หักโบราณเดี๋ยวงานนะ
ยานางกันนี่เลยยานางกัน
ไม่แล้วคือมาเรียบร้อย นั่งงาน
ส้มมากพี่น้องเลย
เอาไว้ ส้มไว้ม่วงๆ
ป้าคอยว่าสะออนยามหาเห็ดก็คอยสิมาไปหาเห็ดคอยเมื่อแล้วคอยสิเมื่อเนาะยามมาเห็ดมาหา
แห้งกันกาแฟไม่เท่าเลย
คอยสะออน คอยสะออนโคกสะออนป่าคอย
แห้งเหรอ
มักหาได้คอยมักไปได้แบบนะ
มักกันแล้วกับ เข้าปาดเรื่อยๆครับ
ใจสั่นเลย
ไปเลยเท่า
อันแล้ว
ถ้าพอพา
เล่าน้อง
เต้นเลยเนี่ย
แรง
แห้งนี่
ลองไม่นุก
กินยัง กินตามมันนั่นแหละ
มีละลายเบิ่งคำเบิ่งเอาไอ้จีดในตรงเบิ่ง
ฮะมือตีงอะไรบาดเนี่ย
มือตีง เห็นผลไวแท้แฟนดูตะกี้นี่มือตีงเลย ดูตะกี้นี่มือตีงเลยพี่น้อง
สั่น มาจากตลาด
ดูเขาได้ว่า
ขาปากกันยังไม่เอาหมด
เป็นคลิปของเจ้าหาเห็ดละโงกก็ยังสะออนถึง
ไม่ปลาหา
เขาหูจักอ้ายคนไปอนามัยกินอีกอะ
คุณลำไยจะไปร้องเพลงวันไหนเนี่ย
ทุกคนไปหากุฏิหล่อแล้ว
คุณลำไย จะไปร้องเพลงวันไหนเนี่ย จะไปดู
ไว้นี่ก็สิเจ้าซ่าใช่ป่ะ
ก็มาไปไว คนละโตน้อยรีบๆๆเนาะสอดพุ่นสอดพี่ห้าไปตัวใหญ่นักก้นคุณห่วยลงหัวปีนอยู่
เพิ่นขึ้นไปทางบ้านจ้าขึ้นไปหาเอาแหนมาไหมหน่อไม้นะ ขาลงเพราะว่า บึกรถ
อยู่ก่อนท้องเมืองเป็นยัง
เมื่อเป็น
เฮ็ดบ่
เมื่อไรแท้
มีส้มตัวเพชร
คนหมด
เวลามาก็ไปอยากเมื่อก็ไปอยากมา
วิลีใดเนาะ เมื่อก็
อันในเมื่อแล้วก็บ่ได้มาง่าย
มาก็มา
มาแล้วก็บ่ได้อยากเมื่อง่าย ว่าไป
แนวนั้นได้พี่น้องเนาะ มาแล้วก็บ่อยากเมื่อก็บ่อยากมา
มันก็ฟังเบิ่งนี่แหละข่อยก็ว่าอยากหมดเดือนบ่แล้วข่อยจังสิเมื่อสิ้นเดือนนี้คนละคันเมื่อ
สิ้นเดือนก่อนเขียวนะ มันเหลืออีกอันนั้นได้10ปลายมื้อเนาะเหลือ10ปลายมื้อ
มื้อนี้ก็วันที่20เนาะ
เหลือ10มื้อ
เดือนนี้มันวันที่ยัง
30เหลือ10มื้อไอ้จีดเด้ย
พอเข้ามาสองต้องเมื่อสาม
เอาอีกบ่เนี่ย
ถ้าแล้วว่าแล้วเจ้านำหนาพาหนานี่จะแม่นเจ้าเขาก็จะเป็นปีเป็นปีเป็นเอาข่อยห้าจ้ะ
ไอ้ก็
เคยกันนี่ล่ะ
เอาไว้ เบาๆเพียงเนาะ
<laughs> อยากเลี้ยงในเท่านั่ง
เอาไปหู้ซ้ำว่าเรามาเนี่ยอีนี่ได้
เออ
ข่อยก็ยังบ่ฮู้
ใช้ไข่มุกได้สัก
นั่น
มานำในเท่าเนาะ มานำเมื่อฮะ
เพิ่นบ่บอกแล้วเพิ่นมาเพิ่นโทรแล้ว โอ้โห เขาไปหาหน่อไม้มากับหมกนกมีลูกเคยว่าพอมาว่ะ
แล้วก็มานำแล้วเราก็กินฮอดเนาะ
ออกมาแล้วก็ค่อยหมกว่าใกล้สิฮอดแล้วว่าซั่น นั่งกินข้าวบนหนึ่งว่าติ๊กๆมาละ
ข้าวเดียวมาฮอดแล้ว
ลัดมาทางแคมของคุณจ้ะ โอ้ยยังเมื่อแล้วเพิ่นจะลงมาเอาข้าวยังข้าว
เรานอนบ่ดูนี่ครับ
ดองเอาข้าวให้แล้วดองข้าวเมื่อเขาว่าโอ๊ยให้ข้าวแค่นะเมื่อ ให้นุกเมื่อเลยเมื่อพุ่นแหละ มาลูกเมื่อเอาข้าวเมื่อให้เลย
ไม่ต้องแล้ว
กินน้ำก่อน
เพ็ดแล้วบ่ แม่ดูดแม่ นั่นยอมแล้วบ่แพน ยอมกระเพเลยเต้
โอ้ยเอา
นั่น
มันแห้งกว่าไปเลย
แห้งแท้ๆโอ้
เออน่ะ
หลายแท้เจ้าแห้งแห้ง
เอาดูดมัน
ดูมันได้ในคลิปในก่อนน่ะ แห้งอะไรได้เนาะ
เอาไว้
เป็นใจเต้น มึงท้องลาพี่ลาน้องซะลูก
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยนะจ้าเออนะ CKS ด้วยนะจ้าจะความโฆษณาด้วยจ้าคลิปหน้า
ฝากช่องแม่จี้พ่อแอ้เนี่ยเด้อจ้า
ขอบคุณสับแฟนเลยนะจ้าบ๊ายบาย
บอกแม่สาวลูกเด้อ
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องกดไอจีดอยู่มามอง